สวัสดีค่ะ พบกับ Anu Chida Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่น ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Anu Chida Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปการตอบข้อมูลเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
วันนี้เรามาดูสี่วิธีบอกเลิกแบบสาวแกร่ง เลิกยังไงให้สตรองสุด ไปดูในสี่วิธีบอกเลิกแบบสาวแกร่งกันนะคะ หนึ่ง ทบทวนตัวเองดูก่อนว่าเราต้องการแบบนี้จริงหรือไม่ แต่อย่าโทษตัวเองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เป็นความผิดของตัวเองทั้งหมด แค่ลองคิดว่าหากต้องหายหน้าหายตาไปจากกัน ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร และเชื่อมั่นในคำตอบนั้น สอง อย่าทำให้เขาเสียหน้า มีคำพูดกล่าวว่าชมเชยให้ทำต่อหน้าสาธารณะ ดุด่าให้พูดกันสองต่อสอง ดังนั้นการบอกเลิกการยุติความสัมพันธ์ควรพูดกันอย่างมีเหตุผล ถ้าไม่อยากเจอกันสองต่อสองที่สาธารณะก็ย่อมได้ แต่อย่าโวกเวกโวยวาย เพราะอาจจะไม่ใช่เขาคนเดียวที่เป็นคนเสียหน้า นอกจากนี้เราไม่รู้ว่าคนที่กำลังเสียใจแล้วต้องมานั่งเสียหน้าอีกจะทำอะไรได้บ้าง สาม ถ้าเป็นไปได้ อย่าตัดขาดแบบไม่เหลือเยื่อใย อาจจะแค่หลีกเลี่ยงไม่เจอกัน เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องได้เจอเขาในรูปแบบไหน อาจจะกลายเป็นลูกค้า เป็นเพื่อนของลูกค้า หรือกลายมาเป็นหัวหน้าเรา สี่ ถ้าต้องเจอกันหลังเลิกคบกันแล้ว ไม่ต้องลังเลใจว่าจะทำตัวอย่างไร ไม่จำเป็นต้องทักก่อน แต่ถ้าอีกฝ่ายทักมาก่อน ก็แค่พูดคุยตามมารยาทแล้วก็ขอตัวเลี่ยงออกมา ไม่จำเป็นต้องฝืนใจนะคะ เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นบทเรียน แต่อย่าเสียความมั่นใจในผู้คน เพราะโลกใบนี้ยังมีคนดีๆอีกมากมาย ขอเพียงแค่ยอมรับก้าวต่อไป และเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆก็พอแล้วค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด มีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ Anu Chida Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ